กลุ่มชนนบีลูฏ อะลัยฮิสสลาม สำหรับเยาวชน ท่านนบีลูฏ อะลัยฮิสสลาม เป็นนบีผู้เชิญชวนชาวเมือง สะดูม สู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเรียกร้องเชิญชวนให้กลุ่มชนของท่านเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺ เชื่อฟังคำสั่งใช้ของพระองค์ เช่นเดียวกับท่านนบีอื่นๆ ที่มาก่อนหน้าท่าน แต่กลุ่มชนของท่านกลับปฏิเสธดื้อดึง ไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงให้พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีเรือกสวนไร่นา พืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย พวกเขากลับใช้ชีวิตอยู่ด้วยการหลอกลวง หักหลังพวกพ้อง ดักปล้น สะดมคนเดินทาง ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย และเฉยเมยในการตักเตือนซึ่งกันและกัน ไม่กำชับกันให้ทำดี ไม่ห้ามปรามกันในสิ่งที่ทำผิด มิหนำซ้ำ ยังเห็นดีเห็นงามกับการทำอนาจารอย่างโจ่งแจ้ง อันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยปรากฏในประชาชาติใดก่อนหน้าพวกเขามาก่อน ผู้ชายในหมู่พวกเขาไม่สนใจในเพศสตรี แต่กลับไปรักใคร่ชอบพอผู้ชายด้วยกันเอง และทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ทรงได้สร้างขึ้น นับเป็นสิ่งที่สกปรกโสมม และเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจที่สุดที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ ท่านนบีลูตยังคงอดทน เชิญชวนพวกเขาสู่สัจธรรมต่อไป ไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่จะตอบรับคำเชิญชวนของท่าน นับวันพวกเขายิ่งมีพฤติกรรมที่ชั่วช้ามากยิ่งขึ้น แถมยังข่มขู่ สั่งห้ามท่านนบีไม่ให้ต้อนรับแขกผู้ชายต่างเมือง แต่พวกเขาขันอาสาที่จะต้อนรับเอง ทั้งหมดเพื่อหวังการกระทำมิดีมิร้าย อีกทั้งยังเย้ยหยันท่านนบีต่างๆนานากระทั่งพวกเขาพากันขับไล่ ส่งท่านนบีออกไปจากหมู่บ้าน โดยพูดจาเสียดสีว่า พวกเจ้าจงเอาครอบครัวของลูตออกไปจากหมู่บ้านของพวกเจ้าเสียเถอะ แท้จริง พวกเขาเป็นมนุษย์ผู้สะอาดบริสุทธิ์เสียจริง อันนำอายะห์ที่ 56 ซ้ำร้าย พวกเขายังท้าทาย อยากเห็นการลงโทษจากพระเจ้าของนบีลูตหากท่านเป็นนบีของอัลลอฮ์จริงๆ ท่านนบีลูตจึงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์โปรดทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ ให้ได้รับชัยชนะเหนือบรรดาผู้ก่อความเสื่อมเสียทั้งหลายด้วยเถิด อัลอังกาบูตอายะห์ที่ 30 แผนการและการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาจึงทรงตอบรับคำวิงวอนของท่านด้วยการส่งมาลาอิกะห์3ท่านมาเป็นอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติทั้ง3ท่านนั้นได้แก่ท่านจิบรีนท่านมีกาอีลและท่านอิสรอฟีนอะลัยฮิมุสสลามทั้ง3เดินทางไปจนถึงแม่น้ำซาดูมที่นั่นพวกเขาพบกับลูกสาวของท่านนบีลูตกำลังตักน้ำจากแม่น้ำมาลาอิกะห์ที่จำแลงร่างมาเป็นชายหนุ่มรูปงามจึงถามลูกสาวของท่านนบีว่าแม่หนูที่นี่มีบ้านพักบ้างไหม มีค่ะ แต่ได้โปรดรออยู่ตรงนี้ก่อน จนกว่าฉันจะกลับมา เพราะนางรู้ดีว่าเมื่อใดที่แขกเดินเข้ามาในเมือง พวกเขาจะไม่ได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอน นางจึงรีบกลับไปบอกท่านนบีลูตผู้ทรงเป็นพ่อทราบ ท่านนบีออกมาต้อนรับพวกเขา และพยายามพูดจาบ่ายเบี่ยงให้กับพวกเขาเดินทางไปพักที่เมืองอื่น โดยบอกพวกเขาว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันไม่เคยรู้เคยเห็นเลยว่าจะมีแผ่นดินใดจะมีชาวเมืองที่สกปรกโสมมเหมือนชาวเมืองนี้อีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังมีท่าทีเช่นเดิม จนพวกเขาได้รับคำยืนยันจากท่านนบีถึงพฤติกรรมที่ชั่วช้าของชาวเมืองนี้ถึง4ครั้ง4คราด้วยกัน ซึ่งมลาอิกะห์ได้รับบัญชาว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนจัดการกับชาวเมือง จนกว่าจะได้รับคำยืนยันจากท่านนบีของชาวเมืองนี้เสียก่อน ไม่มีใครรู้ข่าวการมาเยือนของชายแปลกหน้านอกจากครอบครัวของท่านนบีลูตเท่านั้น แต่ภรรยาของท่านกลับแอบนำข่าวไปบอกกับกลุ่มชนของนาง นางบอกกับพวกเขาว่าไม่เคยเห็นใครหน้าตาหล่อเหลาเหมือนพวกเขามาก่อนเลย ทันทีที่ชาวเมืองรู้ข่าวต่างพากันกรูไปที่บ้านของท่านนบีลูตอย่างหืนกระหาย ราวกับคนเสียสติทั้งตะโกนโหวกเวก ทุบเคาะและดึงทิ้งประตูบ้านทำทุกวิถีที่จะเข้าไปในบ้านให้ได้ ท่านนบีบอกกับพวกเขาว่าท่านมีลูกสาว พวกเธอบริสุทธิ์สำหรับพวกเขา อย่าทำให้ท่านขายหน้าอับอายแขกเลย แต่พวกเขากลับตอบว่าท่านนบีย่อมรู้เจตนาของพวกเขาดี คือต้องการแต่ผู้ชายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ท่านนบีจึงบอกว่า ท่านอยากมีพลกำลังหรือพวกพ้องที่สามารถจัดการกับพฤติกรรมไร้ยางอายของชาวเมือง และปกป้องแขกของท่านได้ ทันใดนั่นเองมาลาอิกะห์จึงบอกความจริงแก่ท่านว่า พวกเราคือมาลาอิกะห์ที่ถูกส่งมาเพื่อนำการลงโทษจากอัลลอฮ์มายังกลุ่มชนของท่าน ท่านอย่าได้วิตกกังวลเลยว่าจะเกิดอันตรายใดๆกับเรา เมื่อประตูถูกเปิดออก ท่านจิบรีลได้ใช้ปีกของท่านฟาดไปที่ใบหน้าของกลุ่มชนเหล่านั้น จนทำให้ในตาของพวกเขาบอดสนิท บางรายงานระบุไว้ว่า ลูกตากระเด็นหลุดออกจากเบ้าไม่เหลือร่องรอยของดวงตาอยู่อีกเลย พวกเขาต่างวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างหวาดผวาในสภาพที่เหยียบกันเองอย่างทุลักทุเล พร้อมส่งเสียงตะโกน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ในบ้านของลูตมีพ่อมดร้ายกาจที่สุดในแผ่นดิน และยังขู่ท่านนบีด้วยความโกรธแค้นว่าให้พรุ่งนี้ก่อนเถอะและเจ้าจะเจอดีแน่บทลงโทษของความผิดอันน่าบัดสี มาลาอิกะห์สั่งกับท่านนบีลูตให้รีบนำครอบครัวเดินทางออกจากเมืองในช่วงท้ายของเวลากลางคืน และกำชับว่าห้ามหันหลังกลับมา มองเป็นอันขาด ท่านนบีพร้อมภรรยาและลูกสาวทั้งสองคน เดินทางออกจากเมืองตามคำสั่งของมาลาอิกะห์แต่ทันทีที่แสงอาทิตย์ปรากฏกำหนดการของอัลลอฮ์ก็มาถึง อัลลอฮ์ตะอาลามีบัญชาให้ท่านจิบรีลใช้ปลายปลีกของท่าน สอดยกแผ่นดินที่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวเมืองซาดูม ซึ่งมีพลเรือนอาศัยอยู่ประมาณ 40,000 คน ตลอดจนสัตว์นานาชนิดของพวกเขาขึ้นสูงเสียดฟ้า เสียงตะโกนกรีดร้องโหยหวนด้วยความหวาดหวั่น พลันสะพรึงดังก้องไปทั่วทุกสารทิศ กระทั่งมลาอิกะห์ที่อยู่บนฟ้าได้ยินเสียงไก่ขันและเสียงสุนัขเห่าหอนด้วยความตกใจกลัว ท่านจิบรีลได้พลิกแผ่นดินคว่ำลงมา กลับจากด้านบนเป็นด้านล่าง กลับจากด้านล่างขึ้นด้านบน จากสิ่งที่เคยอยู่เหนือปฐพีกลับจมลึกอยู่ใต้ธรณีในชั่วพริบตา จังหวะเดียวกันนั่นเอง อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้มีเสียงกัมปนาทดังกึกก้อง พร้อมกับทรงฝนหินจากไฟนรกกระหน่ำใส่พวกเขาทันทีที่ร่วงหล่นมาอีกละรอก คนแรกที่หล่นลงมาคือหัวโจกของพวกเขานั่นเอง หินแต่ละก้อนถูกตราชื่อของชาวเมืองแต่ละคนไว้อย่างครบถ้วน โดยจะไม่ตกใส่ผิดชื่อผิดคนเป็นอันขาด กระทั่งชาวเมืองสะดูมที่อยู่ต่างเมืองก็ถูกหาฝนหินจากไฟนรกเล่นงานด้วยเช่นกัน เมื่อนางวาลีฮะห์ภรรยาของท่านนบีลูตได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงอึกทึกครึงโครมดังขึ้น นางจึงหันหลังกลับไปมอง ทันใดนั่นเอง หินที่ถูกลงมาคราชีวิตนางในทันที อันเป็นผลมาจากที่นางปฏิเสธศรัทธาทรยศสามี ไม่เชื่อฟังสามี ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์แต่กลับคอยเป็นหูเป็นตาส่งข่าวให้กับกลุ่มชนของเธอ แม้นางจะไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนพวกเขา แต่นางกลับเห็นดีเห็นงาม พึงพอใจและไม่คัดค้านการกระทำอันน่าบัดสีเหล่านั้น นางจึงมีจุดจบเช่นเดียวกับกลุ่มชนของนาง ถึงแม้ว่านางจะเป็นภรรยาของท่านนบีก็ตาม แผ่นดินต้องสาปร่องรอยของความต่ำช้า แผ่นดินของชาวเมืองซาดูม อยู่ณบริเวณทะเลสาบเดดซี ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างประเทศจอร์แดนกับปาเลสไตน์ ในปัจจุบันหลังจากอัลลอฮ์ทรงได้พลิกคว่ำพื้นที่แห่งนั้น ทะเลก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่า และไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรจากทะเลและพื้นดินในบริเวณโดยรอบได้อีกตลอดไป อันเนื่องจากความสกปรกโสมม น่ารังเกียจจากพฤติกรรมของผู้ที่เคยอยู่อาศัยอยู่บนแผ่นดินนั้น เรื่องราวของชาวเมืองซาดูม ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานมากมายหลายที่ด้วยกัน เช่น ซูเราะห์ฮูด อายะห์ที่ 69 ถึง 83 ซูเราะห์อัลฮิจญ์ อายะห์ที่ 51 ถึง 77 ซูเราะห์อัชชุอาเราะห์ อายะห์ที่ 160 ถึง 175 ซูเราะห์อันนัม อายะห์ที่ 54-58 ซูเราะห์อัสซอฟาต อายะห์ที่ 133 ถึง 138 ซูเราะห์อัสซาริยาต อายะห์ที่ 31 ถึง 37 ซูเราะห์อัลกอมัร อายะห์ที่ 33 ถึง 40 ทั้งนี้เพื่อให้มนุษย์ได้ใคร่ครวญเป็นบทเรียนและตระหนักถึงการลงโทษอันหนักหน่วงที่พวกเขาได้เคยรับ และเราได้ทิ้งในมันหมู่บ้านของท่านนบีลูฏให้เป็นสัญญาณหนึ่งแก่บรรดาผู้ที่หวาดกลัวต่อการลงโทษอันเจ็บแสบ อัซซาริยาต อายะห์ที่ 35 ภาพในอดีตไม่ได้ห่างไกลเกินไปที่เราจะเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทะเลสาบแห่งความตายเป็นสัญญาณที่เตือนให้เรารำลึกถึงบทลงโทษจากการไม่ดำรงตนบนคุณธรรมและศีลธรรมอันดีงาม ไม่เชื่อฟังบัญชาของพระผู้เป็นเจ้า ละเมิดขอบเขตของพระองค์ และผินหลังให้กับคำตักเตือนของท่านนบีของพระองค์ ดังนั้นใครก็ตามที่เลียนแบบพฤติกรรมของกลุ่มชน กลุ่มนี้พวกเขาก็คือพวกเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ละไม้คล้ายกันในทุกแง่มุมก็ตาม และใครก็ตามที่เห็นดีเห็นงาม ชื่นชอบ ชื่นชมคนพวกนี้ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับภรรยานบีลูฏเลย แม้ต้นแบบแห่งความบัดสีจะกลายเป็นซากศพในปัตตภีมาหลายร้อยศตวรรษ แต่มรดกแห่งพฤติกรรมอันต่ำทรามและสกปรกโสมมยังคงอยู่คู่กับมนุษยชาติตลอดไปทุกยุคทุกสมัย แม้กระทั่งในปัจจุบัน กวีอาหรับได้กล่าวไว้ว่า แม้ไม่ใช่เฉกเช่นกลุ่มชนลูฏ แต่ชาวเมืองลูฏกับเราท่านทั้งหลายแล้ว ไม่ห่างไกลกันนักเลย ผม DJ Peedam